ำเสนอ อันนี้ มาจาก ตรง srirachafarm บริษัท ของ srirachafarm นะคะ จะเป็นที่เป็นฟาร์มเลี้ยงจระเข้ที่จังหวัดชลบุรี เรามาดูกันว่าคืออะไร ก็จะมีถุง แกะมาปั๊บ มันคือกระเป๋าสตางค์ หนังจระเข้นะคะ จาก srirachafarm ก็จะมีเหมือนแต่ที่ห่อเล็กๆ ตรงนี้ ก็มีช่อง ข้างในเป็นหนังวัว แล้วนี้ก็เป็นช่อง เก็บเหรียญ โอเค ซิปนิ่มดี ใช้ได้ นี่ก็จะมีช่องเก็บบัตร มีช่องนี้ นะคะ โอเค ดูดี สวยงาม สีเป็นแบบไล่เฉดสี สีเทาๆนิดนึง แล้วก็ไล่ไปเป็นสีขาว เดี๋ยวเราลองมาดูขนาด ขนาดของน้อง กว้างสี่นิ้ว สูงก็ประมาณ สี่นิดๆนะคะ ความหนา นิ้วครึ่ง นะคะ ประมาณนี้สวยงาม น้ำหนักก็ เบานะคะ ตามสไตล์หนังจระเข้ โอเคเลย ถือว่าสวยงามมาก เข้าไปซื้อได้ในเพจ เขาก็จะมีไลฟ์ ขายบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าซื้อตอนไลฟ์ก็จะอาจจะได้โปรโมชั่นดีๆ อันนี้ก็ซื้อตอนไลฟ์เหมือนกันนะคะ ราคาก็ ลองแอบไปตามกันดูใน Facebook ของ srirachafarm ไม่ได้เป็นหน้ามานะ ซื้อเองจริงๆเลย โอเคค่ะ ของคุณภาพดี ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ